บ้างไหมที่ตัวฉันทำรู้ตัวบ้างไหม สายตาที่มองบอกเธอหมดทุกคำ
ผอมลงไปมากเลยค่ะ ไม่ค่อยยอมทานอะไร
ยาล่ะคะ น้าสุดสวย ดูเป็นมากกว่าเดิมอีกค่ะ
ค่ะ หมอที่รักษาอยู่ก็ แวะมาดูเป็นประจำค่ะ โถ คุณท่านเป็นห่วงมาก ดิฉันเกรงว่า ท่านจะตามไม่หลับ
เป็นยังไงเหรอคะป้าเฉลย
โบราณเขาบอกว่า คนตายเนี่ย ถ้ามีห่วงอยู่ข้างหลัง จะนอนตายตาไม่หลับค่ะ
แต่คุณตา ก็ตาหลับนะตอนที่ตายน่ะ
นี่ โง่หรือแกล้งโง่อะ
อ้าว ไม่รู้แค่นี้โง่เลยเหรอ
รู้หรือแกล้งไม่รู้ยะ
ไม่รู้จริงๆใครจะไปฉลาดเหมือนอ้นล่ะ
นี่อภิรมย์ คนเราทุกคนเกิดมาเท่ากัน ไม่มีใครฉลาดหรือโง่ไปมากกว่ากัน แล้วก็ไม่มีใครเกิดมาฉลาดไปซะทุกคนด้วย ทุกอย่างมันต้องหามาเองยะ เธออะระวังไว้เถอะนะ จะเหมือนยี่โอมัน น่ะไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือวันๆฉันเห็นมัวแต่เล่น อะไรก็ไม่รู้กดแต่ Facebook ก็ดูแต่ทวิตเตอร์หรือไม่ก็โทรศัพท์อะไรไร้สาระอะ รู้ไหมว่าเสียเวลากับเรื่องพวกนี้จนไม่มีสมองจะคิดอะไรแล้ว
แหมอ้น ชัดเลยนะเนี่ย
ทำไมอะ แน่นอนอย่ะ ฉันน่ะไม่กทมอยู่แล้ว
อะไรเหรอกทม
กทมก็กระเทยเก๊กแมนไงล่ะ อะไรจิ๋ว ยืนขำอะไรอ่ะไม่เคยเห็นหรือไงไปได้แล้วไปได้แล้ว
มีด้วยเหรอกระเทยเก๊กแมนอะ
ทำไมจะไม่มีล่ะ ก็อีกอฟฟี่ไง
ชื่อเขาเหรอ ไม่เชื่อหรอกอะไรเหรอ
เล่าให้ฟังแค่นี้พอแล้วนะ ไม่ต้องมาถามแล้วนะขี้เกียจจะบอก ก็ อีกอฟฟี่ที่เป็นกระเทยชอบทำมาดนิ่งๆแล้วก็ทำตัวเลิศเลิศ แต่รู้ป่ะว่าตัวจริงมันอะ ทั้งแรง ทั้งแสบ แล้วก็ ชอบกัดชาวบ้านไปทั่วเลยอะ
อ้นใช่หรือเปล่า
บ้าเหรออภิรม <laughs> คือ
ฮะ
เธอไม่ต้องถามอะไรแล้วนะ ยายโอมานั่นละ
โอ้คงไม่อยากเจอฉันหรอกบอกเรื่องหลับตาแล้วฉันจะไปละ
ก็ไม่มีอะไรก็เป็นคำเปรียบเทียบอ่ะ ตายตาไม่หลับก็หมายความว่า ยังห่วงลูกห่วงหลานอยู่อะไรประมาณนี้ มันไม่ได้หมายความว่า ตายไปแล้วไม่ยอมหลับตา เข้าใจปะ
อ๋อ ฉันโง่จริงๆด้วย
มันไม่มีในห้องเรียนอยากดูต้องอ่านเอา อภิรมฉันว่าไม่ทันแล้วล่ะ ยายโอมานั่นละ
พี่อ้นโอโดนพี่อูว่าอีกแล้วอ่ะ พี่อ้นไม่ว่างใช่ไหมโอไปก่อนก็ได้
อ๋อ
ไม่เป็นไรโอ คุยเถอะฉันจะไปละ
อ้าวอภิรม เธอสองคนนี้มันยังไงกันนะ ฉันไม่เห็นเหตุผลอะไรเลยที่เราสามคนจะอยู่คุยกันไม่ได้อ่ะ
ไม่มีเหตุผลหรอกพี่อ้นแต่โอไม่คุย
ทำไม
เพราะพี่อูสั่งไว้
นี่โอ ยังเชื่ออุอยู่อีกเหรอ เมื่อไหร่เธอจะฉลาดขึ้นสักทีฮะ
ไม่ต้องมาว่าโอเลยพี่อ้น ตัวเองอะเคยสนใจโอบ้างไหม วันๆเอาแต่อ่านหนังสืออะ ไม่เคยสนใจโอเลย ที่บ้านก็มีแต่ยายติ่งแก่ก็แก่แล้วโอพูดอะไรก็ดีหมดคุณโอดีอย่างนู้นคุณโอดีอย่างนี้โอเบื่อยายติ่งพูดอย่างนี้มาตั้งแต่โอเด็กๆแล้ว
โอ้ ยายติ่งเขาเลี้ยงเธอมานะ
โอก็เลยต้องคุยกับพี่อูไง บ้านหลังเนี้ยมีใครคุยกับโอมั่ง พี่อูถึงเขาจะว่าโอแต่เขาก็คุยกับโอ ถ้าบ้านหลังนี้ไม่มีพี่อู โอก็ไม่รู้จะคุยกับใครแล้ว โอก็เหมือนคนใบ้ไงพี่อ้น เป็นไงล่ะมีน้องทั้งโง่ทั้งเป็นใบ้สะใจใช่ไหมล่ะ
ตามไปสิอ้น
เดี๋ยวก่อน ยายโอ เดี๋ยวก่อนโอหยุดหยุดก่อน เฮ้ย โอหยุด เฮ้ยโอ
อย่ามาทำเป็นดีกับโอเลยพี่อ้นโอไม่เชื่อหรอก
นี่โอ
ก็ไม่ต้องเชื่อ ไม่อยากเชื่อก็ไม่ต้องเชื่อ แล้วคอยดูแล้วกันว่าอ้นพูดถูกไหม พี่พูดจริง
ใครเป็นพี่
โอ
ไม่เป็นไรอ้น โอ้เขาไม่รับ แต่ฉันเป็นพี่เขาแน่นอนเป็นเหมือนที่อุเป็น
ไม่เหมือน
พี่อยู่บ้านนี้มาตั้งแต่8 ขวบ ไม่มีใครพูดกับพี่เหมือนกัน วันๆพี่พูดกับตัวเอง คิดกับตัวเอง แล้วมันดีมากเลยโอ มันทำให้เรารู้จักคิด รู้จักตัดสินใจ รู้จักหาเหตุผลของคนอื่นว่าทำไมเขาถึงทำอย่างโน้น ทำไมเขาถึงทำอย่างนี้ สุดท้าย มันทำให้เรามองเห็นคนอื่นได้ชัดมาก มองทะลุไปถึงหัวใจ ช่วยเอาไปคิดด้วยนะโอ อะไรที่เห็นอาจจะไม่ใช่ อะไรที่ไม่เห็นก็ใช่ว่าจะไม่มี อ้น ดอกโศกกลับกันนะ มาหาน้าสวย พบแล้ว อ้นไปหาบ้างสิ น้าสวยน่าสงสาร
โอเค โชคดีนะอภิ ดอกโศก
นะ
อนายเห็นรูปนี้แล้วจะว่ายังไงนะ อยากรู้จริงๆ หรือเธอว่าไงล่ะดอกโศก บ้า คนบ้า โอ้เห็นไหมมันบ้า เกลียดที่สุดเลย
รูปอะไรเหรอพี่อุ
มันแอบไปนัดกับผู้ชายทั้งๆที่นัดกับอนายไว้แล้วอนายคอยตั้งนานโทรไปถามที่ออฟฟิศเป็นสิบๆครั้งว่ามันจะมาไหม ที่แท้ไปอยู่กับผู้ชาย นี่พี่ไปเจอเข้าเลยถ่ายรูปไว้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาไปให้อนายดู
เฮ้ย ฉันไม่เห็นว่ามันจะเกี่ยวกับตัวเองเลย
เดี๋ยวยุ่งได้ไหมไอ้อ้น
มันก็ไม่เห็นเกี่ยวกับพี่อูเลยนี่
เฮ้ย แหม
อะไรเหรออุ
อูเจอดอกโศกกับผู้ชายคนนี้ค่ะ อูคิดว่าอนายคงรู้จักเขาอูคุ้นหน้าเขามากเลยค่ะ
อ๋อ นี่มันที่ร้านเฟอร์นิเจอร์นี่ผู้ชายคนนี้เป็นเจ้านายดอกโศก เขาทำงานด้วยกันชื่อคุณภักภูมิ
อ๋ออูจำได้แล้วอูเคยเจอเขาที่ร้านอาหาร เขาทำงานด้วยกันเหรอคะ
ใช่ นี่เขาก็ไปทำงานนะแล้วอูไม่ได้ทักเขาเหรอ
อูว่าจะทักเขาตั้งแต่เจอที่ร้านขนมแล้วค่ะ ร้าน อูจำชื่อร้านไม่ได้ค่ะแต่ร้านน่ารักเชียวค่ะอนาย
ร้านอะไรอ่ะ ที่ไหนเหรอ
นี่ค่ะ อูถ่ายรูปไว้ให้ด้วย